สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ลุงกับป้าแบ็คแพครอบโลก วัดตองปุค่ะ เป็นชุมชนมอญค่ะ เป็นที่สำหรับ ชาวมอญก็จะอยู่กันที่นี่ แล้วก็มีศิลปหัตถกรรมที่ทำจากทองเหลือง เป็นผลิตภัณฑ์ของประจำท้องถิ่นของ Lopburi ตอนนี้เรามาแอบดู <chuckles>
ไม่เชิงแอบดู
บ้านที่เขาทำดินสอพองใช่ไหมคะ
ไม่เชิงแอบดูหรอกแต่ว่าคนงานหรืออะไรเขาเก็บกันไปหมดแล้ว
อ๋อ
ตอนนี้เราก็เห็นจากสิ่งที่เขา ตากไว้อันนี้เป็นหมู่บ้านดินสอพอง เป็นดินลักษณะดินขาวอ่ะมันเป็นดินแถบๆนี้แหละในบริเวณนี้แหละเขาก็ขุดดินขึ้นมากองไว้แล้วก็มีกระบวนการที่จะทำเอาเป็นดินสอพองก็คือเอาไปละลายน้ำใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็กรองเหลือแต่ดินละเอียดอ่ะเพราะมันเป็นลักษณะผงละเอียดเขาเรียกดินมานอ่ะ แล้วหลังจากนั้นก็เอามา ปั้นเป็นก้อนหรือตามรูปร่างที่ต้องการนะคะแล้วก็ตากแดดแห้งก็ส่งจำหน่าย ตามที่ต่างๆแต่เดี๋ยวนี้ก็เอาไปใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมโรงงาน ทำอะไรนะเคมีภัณฑ์พวกแป้งทาหน้าหรือผสมสีพวกสีครีมอะไรพวกนี้ค่ะ
ครีม
แล้วนอกจากนั้นก็เทศกาลอะไรนะ
เทศกาลสงกรานต์
สงกรานต์ก็สาดแป้งแล้วก็ประดินสอพองเป็นประเพณี
ตรงนั้นก็เป็นกองดิน แล้วก็นั้นก็เป็นถังสำหรับ
ถังสำหรับกรองใส่น้ำกรองใช่ๆมีตะแกรงอะค่ะมีตะแกรงร่อนร่อนร่อนหรือเหลือแต่ให้เหลือแต่ไอ้ผงเนี่ยละเอียดที่สุด
ใส่น้ำ แล้วก็เอาดินไปใส่ตรงนั้น แล้วตรงนี้ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นแผงสำหรับตากดิน
แผงตากดินนี่ก็ที่คลุมไว้เนี่ยก็คือดินที่แห้งแล้ว
อ๋อ
ดินที่แห้งแล้วก็ปิดไว้เพราะว่าช่วงนี้ฝนไม่ได้บอกว่าจะมาตอนไหนเดี๋ยวสามารถที่จะทำให้เปียกได้
ค่ะ
สองสาม สองสาม
ตอนนี้เราอยู่บ้านหมี่กันค่ะ แล้วตรงนี้คือวัด
ตอนนี้เรามาอยู่ในบริเวณวัดบ้านกล้วยของอำเภอบ้านหมี่ค่ะ เป็นวัดที่ ชุมชนใหญ่แห่งหนึ่งในอำเภอบ้านหมี่ คนที่อยู่ในบ้านหมี่ส่วนใหญ่จะเป็นชุมชนลาวพวนไทยพวน แล้วเขาก็มีวัฒนธรรมเป็นของเขาเอง
แต่
มี
ว่า
อย่างดูศิลปะวัฒนธรรมเนี่ยก็ เป็นประเทศลาวใช่ไหมของเน้นไปทางประเทศลาว แม้กระทั่ง เมรุเผาศพก็ประดับประดาด้วย
เขาจะเน้นเป็นทองกับแก้ว
เน้นเป็นทองกับแก้วแล้วก็สวยงามดูสวยงาม
ค่ะ เหมือนวัดพระแก้วมรกตหรือ เนี่ยวัดพระแก้วที่ลาวก็จะเป็นก็เน้น
เน้นอย่างนี้อันนี้เป็นโรงเรียนบ้านกล้วยที่ วัดคือทุกที่นะภาคกลางส่วนใหญ่ไม่มีวัดก็มีโรงเรียนมีโรงเรียนก็มีวัด นะ
ก็เป็นเนี่ยแต่ว่าเขาจะรับวัฒนธรรมของภาคกลางมาเยอะเลยแหละเพราะว่าเราได้ยินเสียงเพลงอะไรแบบนี้
ใช่ ด้านซ้ายมือนี่ก็เป็นศาลาการประเรียนให้กับสาธุชนมาทำบุญและเนี่ยศาลาการประเรียนใหญ่มากแสดงว่าประชาชน มาที่นี่เพื่อการนี้
ก็มีศรัทธาเยอะนั่นแหละ
ศรัทธาเยอะ
แล้วก็หอระฆังดูหอระฆังก็มีระฆังตั้งหลายใบ
<laughs> หอระฆังนะคะด้านนู้นก็มีพิพิธภัณฑ์ชุมชน
สวยมาก อืม
เป็นของวัดเหมือนกันเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นแหล่งชุมชนจริงๆเลย นะคะ
อือฮึ
ได้ยินเสียงดนตรีประกอบไหมคะเป็นดนตรีไทยภาคกลางชัดๆเลยเห็นชัด
ลุงกับป้าแบ็คแพ็ครอบโลก